สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 9 มิถุนายน 2568 นะคะ มาดูมุมมองทองคำตามแบบฉบับของ4สหายเทรดเดอร์กันค่ะ เริ่มต้นที่ time frame 3 month เหมือนเดิมนะคะ ก็คือหน้า buy ยังคงได้เปรียบนะคะ ทิศทางยังคงมีทิศทางขาขึ้นเหมือนเดิม EMA กับกราฟยังคงมีระยะห่างระหว่างกันอยู่นะคะ สัญญาณปลายเทรนหรือว่า classic div อะไรเนี่ยก็ยังคงไม่เกิดนะคะ เพราะฉะนั้นหน้า buy ยังคงได้เปรียบการพักตัวยังคงเป็นแค่ครั้งที่ 2 เหมือนเดิมที่เราเคยคุยกันไว้ตั้งแต่สัปดาห์ก่อนๆนะคะ พอ drop ไปที่ time frame month ก็ทิศทางยังคงเป็นทิศทางขาขึ้นเช่นเดียวกันนะคะ ราคากับ EMA ก็ยังคงมีระยะห่างนะคะ ซึ่งณปัจจุบันตอนนี้ราคาปรับตัวขึ้นมาด้วยความเป็นแบบ mono wave นะคะ หรือว่าเป็นแท่งเทียนสีเขียวอย่างเดียวยังไม่เจอชุดการพักตัวนะคะ จะเจอแค่ชุดแรกบริเวณตรงนี้ 1 ชุดนะคะ เพราะฉะนั้นมีโอกาสที่เขาจะพักตัว 1 ครั้ง แล้วก็ปรับตัวขึ้นไปต่อตามทิศทางเดิมนะคะ พอ drop มาที่ time frame week เราก็จะเห็นว่าราคาจากเดิมที่ปรับตัวขึ้นมาเป็นทิศทางขาขึ้นเนาะ แล้วก็พักขึ้นนะคะ ตอนนี้ราคาเริ่มปรับตัวออกข้าง ที่มีขนาดใหญ่กว่าการพักตัวก่อนหน้าเรียบร้อยนะคะ เพราะฉะนั้นบ่งบอกว่าใน time frame นี้นะคะ เกิดเป็น sideway เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่า sideway ไปไหน พักตัวเพื่อไปไหนก็แน่นอนว่าเราดู EMA เป็นหลักนะคะ ก็ราคา EMA ยังคงอยู่ข้างล่างราคาบ่งบอกว่ามีโอกาสที่กราฟจะไปต่อตามทิศทางเดิม นั่นก็คือหน้า buy นั่นเอง แล้วก็สำหรับใน time frame นี้สิ่งที่เราจะเห็นอีกนะคะ ก็คือราคาเกิดสัญญาณ hidden divergence นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะทดเอาไว้ในใจนะคะ เราก็จะเห็นอีกอย่างหนึ่งก็คือราคาปรับตัวขึ้นมานะปัจจุบันเนาะ เกิดการพักตัวนะคะ แต่ว่ายังไม่เกิดการยก high ยก high เรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นใน time frame นี้เองหน้า buy ก็ยังคงได้เปรียบ เพราะว่า EMA อยู่ด้านล่าง แล้วก็สวิงปัจจุบันก็คือมีการยก high ยก low เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรา drop ไปดูที่ time frame day นะคะว่าเกิดอะไรขึ้น อันนี้เป็นสวิงของ time frame week นะคะ ที่เราตีเอาไว้ไอ้สีดำอันนี้ พอ drop มาที่ day สิ่งที่เราจะโฟกัสนะคะ ก็คือสวิงบริเวณนี้ที่ปรับตัวขึ้นไปเนาะ แต่สิ่งที่เราเกิดขึ้นใน time frame นี้ก็คือเกิดเห็นว่าราคาขึ้นมานะคะ เกิดการพักตัวขึ้นนะคะ เกิดการพักตัวแล้วก็ปรับตัวขึ้นไป แล้วอยู่ดีๆนะคะ ราคาเขาก็ปรับตัวพักตัวออกที่มีขนาดใหญ่ขึ้นทำลายฝั่งซ้ายมือไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นซ้ายกับขวาเนี่ยแน่นอนว่าน่าจะเป็นคนละชุดการเคลื่อนที่กันนะคะ ทีนี้เราก็ต้องมาดูว่าณปัจจุบันเนี่ยจะใช่ชุดของการพักตัวของ time frame week หรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นใน time frame week ณปัจจุบันเนี้ยแท่งเทียนยังไม่จบเนอะเพราะว่าอันนี้มันเพิ่งเริ่มเป็นต้นสัปดาห์นะคะ เดี๋ยวเราก็ต้องมาดูกันว่าใน week นี้เนี่ยเขาจะสามารถปรับเป็นแท่งเทียนสีแดงหรือเปล่านะคะ ถ้าราคาปรับเป็นแท่งเทียนสีแดง ในสัปดาห์นี้นะคะ ก็จะมีโอกาสที่ราคาจะเกิดการพักตัวพอๆกันกับก่อนหน้าหรือว่าสีแดงอันนี้ แล้วราคาปรับตัวขึ้นไปต่อแบบนี้นะคะ อันนี้ใน time frame week แต่ว่าณปัจจุบันใน time frame day ราคาทำลายฝั่งซ้ายมือมาแล้ว แน่นอนว่าซ้ายมือกับขวามือเนี่ยน่าจะเป็นคนละชุดการเคลื่อนที่กัน เพราะฉะนั้นณปัจจุบันใน time frame day ตอนนี้นะคะ ส่วนตัวมองว่าราคายังคงอยู่ในกรอบของการ sideway นั่นเองนะคะ เพราะว่าราคาก็ยังคงมา ติดในแนวต้านหรือว่า supply zone บริเวณนี้ เพราะฉะนั้นเราต้องมาดูว่าราคาจะสามารถหลุดกรอบ demand หรือว่าโซนต้นกำเนิดบริเวณแถวๆนี้ไปได้หรือเปล่านะคะ ทีนี้นะคะพอ drop มาที่ time frame 4 ชั่วโมง เราก็จะมาโฟกัสสวิงบริเวณตรงนี้ที่ปรับตัวลงมานะคะ นี่ ถ้าเราดูใน time frame day เนอะเราก็จะเห็นว่าราคาเนี่ยเขาปรับตัวลงมาเป็น mono wave หรือว่าแท่งเทียนสีแดงทั้งหมดนะคะ ไม่เห็นชุดของการ พักตัวใดๆเลยนะ time frame day มีแต่เห็นว่าตอนนี้ปัจจุบัน EMA เนี่ยตัดกลางนะคะ เพราะฉะนั้นจะบ่งบอกอะไรได้บ้าง บ่งบอกว่า EMA ตัดกลางเนาะ แล้วตรงนี้ก็จะมีบริเวณ demand zone บ่งบอกว่าณปัจจุบันตอนนี้เนี่ยค่ะมีโอกาสที่จะเกิดการ sideway หรือว่าเกิดชุดพักตัว เพราะว่ามาเจอแนวรับบวกกับ EMA เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ใน time frame 4 ชั่วโมง เราจะมาโฟกัสของชุดของการพักตัวกันนะคะ ราคาปรับตัวลงมามีทิศทางขาลง EMA เขายังคง support อยู่ด้านบนบ่งบอกว่าหน้า sell ได้เปรียบนะคะ แล้วก็ตอนนี้ณปัจจุบันมาเจอกับแนวรับข้าม segment หรือว่า demand zone นั่นเองบ่งบอกว่าตรงแถวๆนี้เนี่ยมีโอกาสที่ราคาเขาจะเกิดการพักตัวเพื่อปรับตัวลงต่อนะคะ ซึ่งเงื่อนไขของการปรับตัวลงของเขานะคะ ก็คือราคาจะต้องพักตัวที่มีขนาดพอๆกันกับก่อนหน้า หรือพักตัวเท่าๆกับตรงนี้นะคะ หรือมีขนาดเล็กกว่า อันนี้เขาถึงจะลงต่อได้นะคะ อันนี้มุมมองแรกก็คือมองลง กับอีกมุมมองหนึ่งนะคะก็คือราคาปรับตัวลงมาใช่ไหมคะเกิดการพักตัวแล้วราคาอยู่ดีๆดีดขึ้นไปเลย ที่มีขนาดใหญ่กว่าก่อนหน้า ดีดขึ้นมาจะเห็นว่าการพักตัวของเขาเนี่ยก็จะมีขนาดใหญ่กว่าก่อนหน้า ถ้าดีดขึ้นมาแบบนี้เราก็จะรอให้เขาเกิดการพักตัวที่มีขนาดเล็กๆตรงนี้แล้วก็รอให้เขาเบรกขึ้นไปตรงนี้แล้วพักตัวเล็กกว่าก่อนหน้าตรงนี้แล้วเราค่อยเข้าหาเทรด EMA ใน time frame นี้ก็จะ support นะคะ อันนี้มุมมองที่ 2 แต่ส่วนตัวจะให้น้ำหนักมุมมองแรกมากกว่าก็คือ พักตัวเล็กๆ แล้วปรับตัวลงต่อ หรือมีขนาดพักตัวพอๆกับก่อนหน้าแล้วปรับตัวลงต่อ เพราะว่า EMA ยังคง support นะคะ ซึ่งณปัจจุบันตอนนี้นะคะ ราคา H4 ลงมาด้วยความเป็น mono wave ใช่ไหมคะนะสวิงตรงบริเวณนี้เนาะแล้วก็drop ลงไปดูใน time frame H1 นะคะ ก็จะเห็นว่าราคาลงพักนะคะ ลงพัก ลงพัก ซึ่งณปัจจุบันตอนนี้ก็เกิดการพักตัวเป็นครั้งที่ 3 เรียบร้อยแล้วใน time frame H1 เนาะ อันนี้ครั้งแรก อันนี้ครั้งที่ 2 แล้วณปัจจุบันก็เป็นครั้งที่ 3 นะคะ ถ้าเกิดว่าใครเข้าเทรดบริเวณแถวๆนี้มานะคะ ก็ อาจจะ ถือลงมาแค่ประมาณ แนวรับแถวๆนี้นะคะ แล้วก็อาจจะต้องรอดูอาการของเขาก่อนนะคะว่าเขาเกิดการพักตัวที่มีขนาดใหญ่ขึ้นกว่าก่อนหน้าหรือก่อนบริเวณแถวๆนี้ไหม ถ้าเกิดเขาพักตัวขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ ก็มีโอกาสเกิดภาพใน time frame 4 ชั่วโมงที่เราวาดไว้ว่าเขาอาจจะมีโอกาสที่เกิดการพักตัวขนาดใหญ่พอๆกันกับก่อนนี้ ก่อนหน้าก็คือบริเวณแถวๆนี้ ราคาอาจจะขึ้นมาเกิดสัญญาณ hidden บริเวณแถวๆนี้แล้วค่ะ แล้ว EMA ก็ยังคง support แล้วราคาก็อาจจะเกิด ภาพแบบนี้ แล้วก็อาจจะค่อยหา sell อีกหนึ่งรอบแถวๆนี้นะคะลงมา แต่ถ้าราคาปรับตัวลงมาแถวๆนี้ แล้วเกิดการพักตัวเล็กๆนะคะ ที่ยังมีขนาดเล็กกว่าก่อนหน้าตรงนี้เนาะ ก็ยังมองว่าหน้า sell ยังคงได้เปรียบนะคะ เพราะฉะนั้นมุมมองในวันนี้นะคะก็คือหน้า sell ได้เปรียบ แต่ว่าก็ต้องมาดูว่าเขาสามารถหลุดแถวๆนี้ ลงไปได้หรือเปล่านะคะ ถ้าเกิดหลุดลงไปได้ ก็ยังมอง buy อยู่ แต่ถ้าราคาลงมาแถวๆนี้แล้ว ราคาเริ่มที่จะออกข้าง EMA เริ่มที่จะไม่ support ในทุกๆ time frame อย่างนี้ ก็จะค่อยเปลี่ยนมาเป็นหน้า buy แทนนะคะ สำหรับวันนี้ก็จะมีประมาณนี้ค่ะ ถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรก็มาคอมเมนต์ถามกันได้ หรือว่าจะทักมาในเพจส่วนตัวก็ได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่นะคะ